สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ถูกครหาเกาะพ่อดัง ดราม่าถล่ม แป้ง ศรันฉัตร ได้งานเพราะ เอ ไชยาช่วย หลายคนคงรู้จักสาวหน้าสวย แป้ง ศรันฉัตร มิตรชัย ลูกสาวสุดที่รักของพ่อเอ ไชยามิตรชัย ซึ่งล่าสุดนั้นเจ้าตัวได้มีโอกาสชิมลางเป็นพิธีกรครั้งแรกในรายการปากท้องต้องรู้ ดูแล้วรวยรวย ซึ่งเป็นอย่างไรบ้างนั้นกับการเป็นพิธีกรครั้งแรกในชีวิต ก็อยากบอกว่าเป็นงานที่หินและงานที่ยากมากๆเลย ไม่เคยเดินสายอาชีพนี้มาก่อน ปกติเล่นแต่ละครลิเก ซึ่งก็ไม่ได้กลัวอะไรแบบนี้ แต่นี่ก็ตื่นเต้นมาก ปกติหนูเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่ง ก็ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ เพราะเราเชื่อว่าเราพัฒนาได้ ก็ใช่ค่ะ หนูตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราต้องพัฒนาตัวเองได้ ตามที่คุณพ่อได้บอกไว้และตามคุณพ่อให้ทัน เราจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ซึ่งจริงๆ เรื่องการมารับเป็นพิธีกรนั้น หนูรู้มาก่อนประมาณสามอาทิตย์ก่อนที่จะเริ่มงาน จากนั้นตัวเองค่อนข้างติดพ่อ ซึ่งช่วงแรกพ่อก็ให้เราลองอ่านข่าวดูก่อน ตามสคริปต์ข่าวเก่าๆ ที่พ่อเคยทำมา และก็ให้ไปดูพิธีกรรายการต่างๆ และพ่อก็ให้เรานั้นไปฝึกลองพูดออกเสียง ก็สอนให้เสมือนกับว่าเป็นคุณครูเลยก็ว่าได้ ซึ่งก็ถือว่า challenge ตัวเองครั้งใหญ่ไหม ก็ถือว่าเป็นการ challenge ตัวเองครั้งใหญ่ ที่ต้องสู้กับความเป็นตัวเองทุกๆวัน ก็เราก็ชอบนะ แป้งเชื่อว่าถ้าเรา ก้าวข้ามผ่านความยากตอนแรกนี้ไปได้ และเราอยู่กับมันได้ มันก็จะเป็นการ ก้าวไปในทางที่ดีมากๆ และพอได้มาทำแป้งสัมผัสได้ว่าพิธีกรเป็นหนึ่งอาชีพที่เราทำได้ หลายๆคนมองว่าเราได้งานนี้เพราะพ่อจริงไหม ก็พูดตรงๆ ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับพ่อด้วย แต่เขาก็รู้ว่าเราเป็นลูกคุณพ่อ เขาก็เลยอาจจะอยาก ให้ทำรายการพ่อลูกคุยกัน ตามที่ทางรายการคิดกันไว้ เขาเลยมองหาว่าเป็นเราทั้งคู่ ก็ถามว่ากดดันไหม ก็บอกถือว่ากดดันนะคะ ซึ่งเราต้องสู้กับใจตัวเอง พัฒนาตัวเอง และลบคำสบประมาทต่างๆ แต่เราก็ทำได้จริง และโชคดีมากที่เราได้ทำกับพ่อ เพราะเราสนิทกันมาก แต่ถ้าเราเพิ่งเป็นพิธีกรใหม่ๆ ไปเจอกับนักข่าวมืออาชีพ เราคงจะกดดันมากกว่านี้ ขอขอบคุณข่าวจากโซเชียลนิวส์อัปเดตครับ ขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ